เดิมนะคะ สุขภาพนะคะ ดีทุกอย่างเลยค่ะ ไม่มีปัญหานะคะ แล้วก็ไม่มีโรคประจำตัวด้วยนะคะ แต่ด้วยเหตุอันใดไม่ทราบนะคะ ก่อนที่จะมาเจอ SHUANGDI ได้แค่สี่ สี่ถึงห้าอาทิตย์นะคะ ซึ่งมีอาการก็คือถ่ายออกมาเป็นเลือดค่ะ แบบหยดติ๋งติ๋งถามว่าตัวเองเป็นริดสีดวงไหมก็ไม่นะคะ มันไม่ได้มีอะไร มันไม่มีสัญญาณอะไรมาค่ะ แต่ก่อนหน้านั้นนะก็คือถ่ายออกมาเป็นเลือดสี่ครั้ง แล้วก็ได้มีโอกาสนะคะ มาเจอกับ SHUANGDI ก็ตัดสินใจทานกลางคืนนะคะ ทานซีบัคทอนพร้อมกับเห็ดหลินจือนะคะ ตอนตีสองนะคะ คือไปฟังข้อมูลได้รับข้อมูลมาแล้วกลับมาฟังตีสองทาน พอรุ่งเช้านะคะ ก็กลับมาทานนะคะ อย่างละชุดนะคะ พอกลับมาถึงบ้านตอนเย็นนะคะ มันทำงานทันทีเลยค่ะ จากเลือดที่เคยหยดติ๋งติ๋งติ๋งนะคะ มันไม่มีอีกแล้ว มันหายไปแล้วบัดนี้นะคะ ทานมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคะ วันนี้ปาเข้าไปร่วมเดือนนิดๆนะคะ เจ้าสิ่งนั้นไม่มาอีกเลยค่ะ มาไวเค็มไวมาก ต้องขอบคุณ SHUANGDI มากๆนะคะ และที่สำคัญก็คืออีกนิดนึง จากที่เคยทานและปกติผมจะบางนะคะ ด้วยวัย ห้าสิบสาม แล้วเนาะ ผมจะบางแล้วเวลาสระผมมันจะร่วงออกมาเยอะ ผลตอบรับจากที่ที่ดีในช่วงข้ามคืนแค่เรื่องอ่าเรื่องเราถ่ายแล้วอุจจาระเป็นเลือด สองได้สำคัญก็คือผิวนุ่มลื่น แล้วก็อาการผมที่มันร่วงกับผมมันหนาแล้วก็ดูมีสุขภาพดี อันนี้สิ่งที่ได้รับอีกค่ะ ขอบคุณมากค่ะ